หนอนเจาะคอรวงนะครับ เป็น หนอนที่เข้าทำลาย ข้าวช่วงข้าวออกรวง ลักษณะการทำลายเขาจะเจาะลำต้น ทำให้ข้าว แห้งและลีบทั้งรวงแบบนี้นะครับ ถ้าดึงนี่จะไส้จะหลุดเลย เนี่ยรอยเจาะอยู่แบบนี้ ถ้าฉีกดูจะเจอหนอนอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยรอยขี้มัน หนอนเจาะคอรวง ต้องคอยหมั่นสำรวจแปลงดีๆนะ เพราะว่า ถ้ามันทำลายแล้วมันจะทำให้ ข้าวนี่เสียหายทั้งรวงเลย นี่ อันนี้มันกินจนเป็น จนเข้าดักแด้แล้วครับ นี่คือดักแด้ของเขา นี่คือดักแด้ครับ คือเราก็จะ มา กัดกินจนเขาโตเต็มที่แล้วเขาก็จะเข้าดักแด้ เพื่อจะเป็นผีเสื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ดูการทำลายข้าวจะแห้งทั้งรวงนี่เลย พอดึงนี่คอก็จะหลุดเลยครับ ดึงอย่างเงี้ยมันจะหลุดไปทั้งรวงนี่เลย หนอนกินไส้หนอนกัดคอรวง อยู่ในกลุ่มของหนอนเจาะต้นหนอนกอนะครับ นี่นี่ครับเจอแล้ว นี่ก็อยู่ตรงนี้ มีการเจาะเลย นี่คือ หนอนเจาะคอรวงนะครับ จะเข้าทำลาย ช่วงข้าวกำลังออกรวง เนี่ยทำความสะอาดให้ทั้งรวงเลย ก็หมั่นสำรวจแปลงนะครับวิธีป้องกันกำจัดก็คือ ใช้สารดูดซึมกลุ่ม คอแลนทานิโพนะครับบวกกับ ยาคุมไข่ลูเฟนูลอน แล้วก็ใช้ยาน็อกช่วยด้วยเพื่อ ฆ่าตัวบินตัวแก่ผีเสื้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมหมั่นสำรวจแปลง เนี่ยหนอนเจาะคอรวง